เด้อ นี่นะครับ
โอ้เป็นกำเลยวะ
พร้อมนะครับเด้อ
เอาครับ
นี่เขาใส่เลย
<laughs> สุดเลยสุดเลยนะ
ทดสอบครับ
มันถือกอยู่วะเนี่ย โอ
โอเค้ สวัสดีครับวันนี้ผมเชฟตระกูลศรีจะมาแนะนำเสนอเมนูอาหาร
สวัสดีครับมื้อนี้ผม
หนูย่างฟางครับ ผมเชฟ
เฮ้ยหนูอบฟางครับเออหนูอบฟางอ่ะ
แจ๋ว
ครับไผครับผู้ใดเป็นเชฟนั่นเนี่ย
ครับผู้ซอยครับ
ผู้ใส่ชื่อหยังครับ
มื้อนี้สิมาซอยเชฟสีหอย
อ้าวสีหอยครับ
ครับผมเชฟสีหอยครับเชฟสีแหบ
ผู้ใส่ชื่อหยัง เออส่วนผสมกับซิมีอย่างแน่แนะนำเนี่ย
อันนี้ผักครับ คือจะเห็นเป็นหญ้าแล้วครับ
เออพัก พัก <laughs>
อันนี้หนูนะครับไม่เป็นหมู
หนูนะครับหนูพุก
อันนี้คือจะไม่ต้องถามหรอกมั้งคืออย่างครับ โคกกับสาก
<laughs>
เอาเขาสีมาให้เราได้ครับมื้อนี้นะ
เอาครับเริ่มจากใส่ก่อนเอา
ใส่กระเทียมนะครับ เทียม ต้องถามเชฟถามผู้ซอยมักซ้ำนี่มั้งเทียม
โอ้ ซ้ำนี่แหละครับ
เอาใส่
เดี๋ยว
อันนี้ใส่อยู่บ่ครับนี่
สีเคดำ
ใส่อยู่
<laughs>
โอ้ย
บ่ใส่ครับใส่อยู่บ่
โอ้ย
เอาบ่บาดใส่ครับ
เอา
เอาพอประมาณนะครับโอ้เสียบตา
โอ้โลโล
โอ้ พริกบักพริก
โอ้ยลืมนี่ลืมทีแรกของเชฟครับทีแรก
เออ
กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกินนะครับ
เอาหากมันบ่ครับ
ใส่หักครับใส่หัก
เอาให้ครับ
เอาหากเอา
แซ่บหอม
อันนี้ เอาทีมครับ บ่ใส่ครับ
<laughs> เอาแต่หากซื้อเก็บสีหอย
นะครับ นี่
ครับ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 
โอ้มสิอยากตอนเนาะแต่ไข่ก็ฟงออกหลายแท้
ใส่ไรครับ มันจะดับกินข้าวหนู
จะ
เอานี่
มือนะครับระวังมือเด้อ
เชฟมาใกล้ๆนะครับผม
ระวังมือนะครับนี่ระวังมือนะนี่ บ่เอานิ้วเด้
เสียผมนี่นะเสียจะได้กินดี บ่เสียก็บ่ได้กินเด้ เฮ็ดเอาเลยผู้ใดบ่เสีย
ตำบับ
โอ้
ใบมะกรูดเด้ใบมะกรูดเด้เด็ดใส่นะเออ
ยเฮ็ดเป็นคือบ่ไม่เฮ็ด
<laughs> ตากล้องตากล้องตากล้อง
ตาย เสียงเชฟ
เสียบลืมมา
ตายตาย
<laughs> โอ
นี่
โอ้แต่แซ่บเนาะบัด
โอ้
มีดระวังไว้มีดครับผม
แก่ข้าววะน้ำหมักตุ่มแก่ข้าวอยู่บ่จักเอาจักแก้วแนว
บ่ปานใดดอกกินได้นะ
อืม
คักบักพริกบักพริกโอ้บักพริกแม่เทียบแม่
โอ้เชฟแนวเดี๋ยวคือลืม <laughs> น้ำหมักตุ่มหลายเอาเด้อ
เอาไปเฮ็ดนั่นครับเป็นน้ำจิ้มครับ
เอาเดี๋ยว
ผู้ซอยเสียงเชฟ เบิ่งครับเรื่องนี้เด้อ
โอ้
ใส่น้ำปลาป่ะครับ โอ้เบาอ่ะโอ้ใส่น้ำปลา
<laughs> น้ำปลาไปใส่ตอนนั้นก็ได้
อ๋อ
<laughs>
โอ้
นี่ขนาด EP 1นะ EP 1นะ
โอ้ผู้ซอยกับเสียบอ่ะ
เอาสิท้าเนี่ยเอา
ต้องใส่
เอ้ยนั่นละใส่เลย
เสียงเสียบว่ะเสียงเสียบไม่เห็นอย่างนู้นแน่ไหม
<laughs>
หาเสียงเสียบป่ะนี่ไหม ตาย
เสียงไม่ได้ว่าเสียบนี่
โอ้ใส่จังซี่
ที่
ยัดท้องบ่เนี่ยมันบ่พอยัดท้องนี่เฮาเนี่ย
บ่ยัดครับท้ายเอา
อ้าวบ่
ครับผม
เอา
เอา
ต้องมักบ่เอาโอ้โห
โอ้
บ่ได้เด้นี่เมียด่าดิ
โอ้
นี่เขาต้อง
โอ้
ขาดบ่ได้ก็ใส่จักหน่อยนะเด้อ
เออ
เอาอิหยังเนี่ย
ซอสสีกันนะครับ
ซีโอ
สีดำ
โอ้
ล้างมือไปนี่
โอ้ล้างแล้วครับ
ซอยหนังจักอย่างเนี้ย
ผู้ซอยล้างแล้วครับซอยกินเบียร์ได้ครับนี่ซอยกินน้ำเก๊กฮวยนี่ครับ
แกหวยแก้ว
อืม
เบิ่งข้างหน้าก่อนเบิ่งข้างหน้าก่อน
เดี๋ยวโอ้คือ
ดูเนี่ยรูปพี่หนูก่อน
นวด นวดดีๆนวดดีๆ
ไล่เมียกูหนีทุกหลายวะ ตัดออก
<laughs>
เบิดเกลือมาเชฟไอ้น้อง
เอา
ซอยเชฟ
เกลือเปิดได้เลยนะบัด เอา
เกลือนี่เขา ใส่พอดีพองามนะครับนี่เด้อ นี่นะครับ
โอ้เป็นกำเลยวะ
พร้อมนะครับเด้อ
เอาครับ
นี่เราใส่
<laughs> สุดใจสุดใจนะ <laughs> มันถือกอยู่วะเนี่ย
ทดสอบครับ
โอ
โอ้
้
ยังนี่
สุดพิเศษเนี่ย
ที่เดียวสูตรใด
ผงชูรสผงชูรส
โอ้
ใส่เยอะนี่ผม
เอา
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลาย
อะไรเรียบร้อยเด้
เปิดฝาดิครับมือเชฟเลยเห็นไหม
แซ่บหลาย
เอาเนี่ย
เปิดครับเปิด
เอา ลองแบมือมา
นี่ครับนี่
เอา
โอ้โห
สเต็ปเดียวกันนะครับ
สเต็ปเดียวกัน
โอ้เดี๋ยวไปแล้ว
เฮ้ยมันสิลงแก้วมันสิลงแก้วน้ำมันตุ่มมันน่ะ
มา นี่สูตรนี้มันบ่แสบมันหูไป
เออ
ตามมาครับตามมา
หนูกอดกันครับเบิ้ง
หนูกอดกันครับหนูกอดกัน
หนูกอดกัน
กำลังใส่ศอกคอเลย
นี่จองแกงนะครับ มาอุปกรณ์เสริมครับผม
เซ่ดึงดีๆ
จัดสถานนี่
หน้าที่ของผู้ซอยมีเท่านี้แหละครับผม
ปวดหัวเราตอน
แน่นแน่นแน่นเด้อ
มาเบิ่งว่าสิได้กินบ่ ยันให้หมาอยู่แหละครับผม
เอาเชฟคลิปอยู่ใส่อ่ะเอา
<laughs>
อยู่
โอ้ย
นี่ครับผมปิ๊บครับ เจ้ากล้อง เสียงจังเลย
ได้กินเองนะเนี่ย
โอ้ยใส่เดือน
กินป่ะครับเนี่ย
กินบ่ได้ครับ
<laughs>
เราจะกินหนู
เชฟนี่สิกินอย่างเดียวเอ็นยังบ่ได้
ลิ้นแท้ๆเลย
เชฟ
บ่กินเองเด้ให้คนอื่นกิน
เออเชฟสีหอยครับผู้ซอย สีแหบครับ
เฮ้ยมันจะกดคักแท้มันกิน ไฟแช็กครับไฟแช็ก
กลับไปโอ้ยครับพี่เดช
จัดเลย
เอาเทียบเนี่ย
โชว์ฝีมือแน่ครับ
โชว์ฝีมือ
เอ้ย ลีลาแพรวๆ ไปลิ้นดิไปลิ้นดิ
เป็นลีลาครับมันเป็นลีลา
ห่อนไปห่อนเลย เป็นไงครับ
เดี๋ยวตำเยี่ยว
สูง
จับ
สูงโอ้สูงกว่า เอาเลยครับ ว้าว
หอมเถอะว่ะ
เป็นไดอย่าจ่องแจง
เอายกมือยกมาตั้งยกมาตั้ง
โอ้หนักน้ำ เออ ห่อนครับห่อน
หอมขนาดครับ
ไม่ก็กินรถครับ
พอดีพอดี
ผู้ซอยเซฟครับสองคน
ทั้งไหนทั้งล่างก่อนบอกเขา
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวจะเฝ้าเจ๊เดี๋ยวเออนอนลงเลยเฮ้ยน้ำอยู่ว่าเออ
น้ำเนี่ย เอาดึงขึ้นเลยรูดครับ
เอานี่ละ
รูดเลยผู้ซอยเชฟ สีหิง รูดเลยครับผม
โอ้ ว้าว
จะเสียบตัวเลย
มันกอดมันไม่อยากไปใส่เลย
โอ้หนูกอดกัน
มันบอกอย่าง
จับครับจับ
จับลวดเลยพ่อโอ้
โอ้
โอ้สุกว่ะทั้งไหนวะแก้ว
แก้ว
โอ้
ผู้ใดสีเรียบังก่อน
ครับเจ้าต้อง
ผู้ใดซิมก่อน
โอ้
เชฟต้องเลี้ยขวดก่อนเด้
เรียกขวด
เชฟต้องเลี้ยขวดก่อนเด้ สุก
โอ้เบิ่งมันครับ
โอ้มัน
เด็ดเด็ดเด็ดขนาด
ซิมเลยครับเลย
มาใกล้ๆผมมานั่น
กล้องครับซูมต่อมาใกล้ครับผม กินก้อนเท่าได้เปรียบครับผม ว่าสิกินตับแหละคือจิบ่แซ่บ
โอ้เชฟมากินตีนด้วยเนี่ย
นี่นะครับเนอะขาหนูขาหนูน้ำจิ้ม
ครับ
น้ำจิ้มรสเด็ด ฝีมือเชฟเองไงครับ โอ้กระดูกแข็งแรงด้วยฮะ เอาซิมเลยครับผม
โอ้ รายการวะ
คือไม่ได้สับบ่เนาะ
ต้องสับเลยนะ
เป็นไงครับรสชาติ
แซ่บครับ แบบใดนี่
เนี่ย ฝีมือผมเอง
อ่อนจังวะ โอ้ตอนนี้ไหม
เออ มันเออเอาจังซั่นล่ะ
เบียกงานบ่เฮ็ดนี่กินโป้มกับหมูครับผม โป้มขนาดเพิ่นนะ
เด็ดเด็ดครับเด็ด
จัดว่าเด็ด
เอาเชฟนะ
โอ้ได้การได้การ
เป็นไงครับผม
มาไทยใกล้ๆเบิ่งนะครับ
ได้การ
เอาครับใครหนูช่วงใส่ครับ นี่ครับผม
เออ มันนะ
ชิมอีกชิมอีกชิมอีก
โอ้มันเป็นซีมดอกไงเอิ้นมากินซะสนะ <laughs> กิน
โอ้พอดีเลยครับเนี่ย เบิ้งนะครับนี่นะ ครับผม
อืม
หนูมั่งขนาด
เครื่องหัวอาหารอย่างดี
ครับผมช่วงใต้แล้วจะปิดคลิปแล้วนะครับผม
ถ้าเกิดอยากให้เขาเฮ็ดแล้วกินประมาณนี้หรือว่าได้กินเมนูใดก็ แจ้งมาเลยครับแจ้งมาใต้คลิปเลยเลยครับ
ครับผมคอมเมนต์มาครับ
คอมเมนต์มาเลย
กดไลค์กดแชร์กด
ซับตะไคร้
แน่อย่าจ่องแจงครับผมปิดคลิป
ครับนี่ครับ
ปึ๊บ